สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกเพื่อนๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆมัดรวมนะครับเป็นฮานอยรอบมัดรวมสี่นอยนะครับในวันงวดประจำวันที่ ยี่สิบ นะครับเดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆ เมื่อวานนี้ของเรานะครับพี่ๆก็มาแค่เลขตารางนะครับเนาะแล้วก็เลขวิ่งนะครับ อืมแนวทางฮานอยช่วงนี้นะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับพี่ๆเนาะ นะครับหลุดหลุดบ่อยนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้วิ่งสี่รูดหกไปนะครับหกเนี่ย หกนี่มาแค่รอบเดียวหลักร้อยเนาะไม่มานะครับ ส่วนสี่เนี่ยใครเอาไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่สี่เจ็ดในรอบพิเศษนะครับ ตัวเจาะไม่มีนะครับของเราเลขตารางนะครับมาเข้าในที่ห้าศูนย์ ศูนย์ห้านะครับในรอบเฉพาะกิจ แล้วก็ ห้าสอง นี่ครับในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็มามาในสองคู่เนาะ สาม สี่ เจ็ด นะครับมาแค่นะครับในตารางสองคู่แค่นั้นเองนะครับในรอบเฉพาะกิจแล้วก็รอบ วี ไอ พี นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกจริงๆนะครับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้ นะครับ ขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับใครที่เข้ามาติดตามวันนี้นะครับ ก็ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆเนาะสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเพื่อนๆสมาชิกใหม่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามาหรือเพื่อนเก่ายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม เข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับ วันนี้ วันนี้นะครับพี่ๆขอให้มาเต็มๆก็แล้วกันนะครับวันนี้ถือว่าชอบอยู่นะครับ เจ็ด แปด เก้านะครับศูนย์ หนึ่ง สามนะครับ เจ็ด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้านะครับผม โค้งสุดท้ายนะครับพี่ผมให้เลขพี่น้องนะครับวันนี้ ผมให้ไปที่เลขเก้า นะครับ สายรูดให้ไปที่เลขแปด เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด เจ็ด นะครับผม สามตัวให้ไปที่แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด สาม นะครับ นี่เลย ใครที่ชอบจับวินก็ตามนี้เลยนะครับ เด่นเก้าเด่นแปดนะครับ หรือใครที่ชอบตัวผมเจาะให้ก็นี่เลยนะครับ วันนี้นะครับขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีกันทุกท่านนะครับผมก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ นะครับผมในกลุ่มวันนี้ก็มีกิจกรรมให้ร่วมได้สนุกด้วยนะครับท่านใดสนใจก็เข้าไปได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ